เอกับ FC ก็วันนี้มาอยู่ที่ศาลากลางเมืองคอนลาวเมืองคอนก็มีตลาดนะครับจันทร์พุธศุกร์นะครับ ก็เดี๋ยวมาเข้าไปเลยในลาดก็มีอะไรกันนะครับในลาดนะครับมีคนเยอะนะครับนี่คนเยอะมาก จะมีของใต้มากมายเลยนะครับตลาดวันจันทร์พุธศุกร์ เนี่ยครับมีตังกาแฟนะครับมีปลอมนะครับ นะครับในตลาดมีของขายมากมายครับนี่ข้าวโพดก็มีครับข้าวโพดต้มนะครับข้าวโพดต้มแล้วก็ทุเรียนนะครับ ทุเรียน เยอะนี่มังคุดแบบวันเดี๋ยวเข้าไปเลยนะครับโลโอ้ใกล้โล20โล20เข้าไปเลยนะครับโอ้โห นะครับสุดยอดเลย
เขาก็ไม่โม้แล้วในการเขาไม่โม้แล้วก็ไม่ได้ลูกก็ไม่ได้ลูกก็ไม่ได้ลูกเล็ก20แล้วเขาให้แล้วก็มาขายลูกใหญ่20ให้ เขาก็ไม่อยากจะมีได้ไม่ได้แต่แค่12ยังมาเก่งกันที่เล็ก แต่ยังแถวนี้นะ12 บาทนะน้องนะเขาก็มาโม้เลยแม่ค้าเขาได้12 บาท บางอยากจะได้เยอะ20 บาทพอจ้าน้อง
20 20ตกตกนี่
20 บาท
นะใกล้ตกแล้ว
นายม20 บาทแล้ว
โอ้ยโลกสดๆจำๆเลย
20 บาทแล้ว
เล็กว่านว่านจำเลย
การเจอมาดูไม่การลงมาอะไรแบบนี้โอ้โหสามมื้อนะกินดูแค่แล้ว